สำหรับใครที่สนใจในการทำอาหาร ผมได้เปิดอีกช่องที่จะสอนทำอาหารจากทั่วโลก และในอนาคตอันใกล้ก็จะมีเมนูที่ปรากฏในอะนิเมะอย่างเช่นเรื่องอินุยาฉะ หรือโซมะยอดนักปรุง และอีกมากมาย ยังไงก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ ผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ที่ description ข้างใต้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GPD กับซีรีส์เปิดคลังอินุยาฉะ กับตอนตรีศูลเรียกฝน อาวุธประจำกายเทพวารี จริงๆในฉบับอะนิเมะภาคไทยเขาเรียกว่าหอกแห่งฝน ซึ่งผมรู้สึกว่ามันดูดาดๆเกินไป จึงขอเรียกเป็นตรีศูลเรียกฝนนะครับ ผมเองก็ขออ้างอิงจากเว็บนอกที่เขาเรียกกันว่า Trident ที่แปลว่าตรีศูลซึ่งดูเหมาะสมกว่า ตรีศูลนี้เป็นศาสตราวุธประจำกายของเทพวารี ซึ่งต่อมาถูกแย่งชิงโดยปีศาจงู หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของเทพวารีตัวปลอม เราจะเห็นได้ในฉากท้องเรื่องว่าตรีศูลนี้สามารถสยบดาบเขี้ยวอสูรได้อย่างง่ายดาย ทำให้การต่อสู้นั้นไม่ง่าย ทั้งๆที่ไอเทพตัวปลอมนี้เป็นเพียงปีศาจกระจอก ในตอนสุดท้ายเทพวารีตัวปลอมได้เสกพายุหมุนลูกใหญ่ เพื่อไปทำลายหมู่บ้าน ก่อนที่เทพวารีตัวจริงจะใช้ตรีศูลนี้สลายพายุลูกนั้นลงในทันที ซึ่งนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของอาวุธนี้ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตรีศูลเรียกฝนมีอานุภาพใดบ้าง แน่นอนที่สุดอานุภาพหลักๆคือการควบคุมสภาพอากาศ เช่น การสร้างเมฆฝนและลมพายุ หรือการควบคุมผืนน้ำ เช่น การสร้างน้ำวนหรือแหวกน้ำออก อานุภาพต่อมาคือการทำลายสิ่งของให้ละลายเป็นฟอง เพียงแค่สัมผัสหน่อยเดียวเท่านั้น อำนาจในการควบคุมวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำ ก็เป็นอีกหนึ่งอานุภาพของตรีศูลนี้ จากฉากที่คาโงเมะและอินุยาฉะถูกแยกจากกัน คนแรกโดนดันให้ลอยขึ้นไปเหนือน้ำ อีกคนถูกดันลงไปยังก้นทะเลสาบ นอกจากอานุภาพสำหรับการต่อสู้แล้ว ตรีศูลยังมีอานุภาพทำให้ผู้ใช้เสกเวทมนต์จำแลงกายจากสัตว์หรือปีศาจให้มาอยู่ในรูปลักษณ์ของมนุษย์ และอานุภาพสุดท้ายคือพลังชำระล้างที่คล้ายกับพลังของมิโกะดังเช่นคิเคียว พลังนี้มีอานุภาพในการชำระล้างพลังปีศาจดังเช่นดาบเขี้ยวอสูร เมื่อเพียงสัมผัสตรีศูลนี้ก็คืนสภาพกลายเป็นดาบผุๆทำให้ไม่มีอำนาจในการปล่อยพลัง จากบทวิเคราะห์ส่วนตัวผมมองว่านี่อาจจะเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดหากเทียบกับอาวุธต่างๆในท้องเรื่องของอินุยาฉะ อาทิเช่น ดาบเขี้ยวอสูร กระดูกบิน ดาบโซอุนกะ ดาบมารสมิง ดาบมังกรคลั่ง โกไลชิ หรือแม้กระทั่งดาบเขี้ยวดินระเบิด ซึ่งอาวุธที่กล่าวมานี้ล้วนทำมาจากชิ้นส่วนของปีศาจทั้งนั้น เว้นแต่ดาบมังกรคลั่งที่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าตีมาจากอะไร แต่ดาบนี้ก็ใช้ประสิทธิภาพของพลังปีศาจในเศษลูกแก้วที่บังคุสึได้มา ซึ่งสามารถสรุปได้ว่าอาวุธใดก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับปีศาจนั้น จะไม่สามารถใช้ต่อกรกับตรีศูลเรียกฝนนี้ได้ หรือเรียกง่ายๆว่าตรีศูลนี้คืออาวุธแก้ทางนั่นเอง ผู้ที่เคยใช้อาวุธนี้มีเพียงเทพวารีตัวปลอมและตัวจริงเท่านั้น เพราะจากฉากหยุดพายุกลุ่มของพวกอินุยาฉะไม่รู้ว่าจะหยุดพายุอย่างไร แม้จะมีตรีศูลเรียกฝน ซึ่งจริงๆส่วนตัวผมมองว่าหากปีศาจกระจอกอย่างเทพวารีตัวปลอมสามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว มนุษย์หรือปีศาจอื่นๆก็น่าจะสามารถใช้ได้เช่นกัน แต่อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้สักนิด จะเห็นว่าหากตกไปอยู่ในมือคนชั่ว มันจะกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวลำดับต้นๆเลยทีเดียว น่าเสียดายที่ตรีศูลเรียกฝนโผล่มาให้เราเห็นแค่ตอนเดียวเท่านั้น แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูอินุยาฉะสามารถจดจำอาวุธนี้ได้ดี เพราะมันแก้ทางดาบเขี้ยวอสูรของอินุยาฉะได้อย่างอยู่หมัด ก่อนเราจะจาก ผมเองก็มาขอตอบคอมเมนต์จากคลิปท็อป 5 สุดยอดตัวร้าย ขอบคุณสำหรับคำถามหรือความเห็นที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ คนแรกคุณโฮ ไม่ทำคลิปสรุปแต่ละซีซั่นหรอครับ อยากให้ทำครับ มีโปรเจกต์ที่จะทำอยู่ครับ ทั้งสรุปเนื้อหาแบบย่อ ไปจนถึงสรุปเนื้อหาแบบละเอียด ไล่ตั้งแต่ EP 1 จนจบ Final Act เลยครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ คำถามต่อมา คุณลีลูน่าคันนะ ขออภัยถ้าผมอ่านชื่อผิดนะครับ อันดับ 2 ไม่คุ้นเลย อ่านจนจบ 2 รอบแล้วโผล่มาตอนไหนไม่เคยเห็นเลย หรือว่ามีแต่ในอะนิเมะ ใช่ครับ มีแต่ในฉบับอะนิเมะ อยู่ในช่วงเนื้อเรื่องที่นาราคุหนีไปเขาฮาคุเร และพวกอินุยาฉะยังหาเบาะแสไม่พบครับ ลองไปหาดูได้ ตอนนี้สนุกพอสมควรเลย เพราะตัวละครหลักทั้งหมดโผล่มาเกือบครบ คำถามต่อมาจากคุณเลียวจินมารุ อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกขออภัยนะฮะ อาบังโคสึเป็นผีนะ แต่เคยเป็นอดีตมนุษย์เฉยๆ แต่คืนชีพมาด้วยพลังของลูกแก้ว ใช่ครับ บังโคสึเป็นมนุษย์ธรรมดามาก่อน ก่อนที่จะถูกจับและถูกประหาร จนกลายเป็นผีมาหลอกหลอน หลังจากนั้นนาราคุจึงมอบเศษลูกแก้วให้เพื่อคืนชีพอีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเนื้อหาตรีศูลเรียกฝน สำหรับตอนหน้าจะมาในเนื้อหาอะไรก็คอยติดตามกันนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาใหม่ๆ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อคอยรับข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ